ศัพท์ธรรมชาติวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า Nature Literacy ครับ ถ้าแปลตรงตัวก็คือการรู้ภาษาธรรมชาติ หรือถ้าให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือความเข้าใจในธรรมชาตินั่นเองครับ ที่ผมอยากนำเสนอคำนี้ก็เพราะว่า ความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราต้องเผชิญกับปัญหาทางธรรมชาติ และหลาย ๆ เหตุการณ์ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติโดยฝีมือมนุษย์นั่นเองครับ ความเข้าใจในธรรมชาตินี้ นอกจากการเห็นความสำคัญของการมีอยู่ของต้นไม้ ภูเขา ทะเล และสัตว์ป่าแล้ว เราควรจะเข้าใจการทำงานของระบบนิเวศ พืชและสิ่งมีชีวิตไหนเป็นพันธุ์ท้องถิ่น และเข้าใจว่าการกระทำแต่ละอย่างจะส่งผลกระทบต่อธรรมชาติอย่างไร ฟังเหมือนเป็นเรื่องซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่ผมอยากชวนทุกคนคิดอย่างนี้ครับว่า การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หรือทักษะการทำงานใหม่ๆ พวกเรายังสามารถทำได้เลยครับ และอย่างที่ผมกล่าวตอนแรก เรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามากเลยครับ และผมมั่นใจว่าการเรียนรู้ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สนุก โดยสิ่งแรกที่พวกเราสามารถทำได้เลยก็คือ การออกไปเพลิดเพลินกับธรรมชาติที่สวยงาม หางานอดิเรกหรือกิจกรรมทำในพื้นที่ธรรมชาติ เช่น เดินป่า ดูนก พายเรือ หลังจากนั้นก็แนะนำอ่านหนังสือ หรือดูสารคดีเกี่ยวกับธรรมชาติ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนจะได้พบกับความมหัศจรรย์ธรรมชาติมากมายเลยครับ มาร่วมกันสร้างสังคมที่เข้าใจธรรมชาติกันนะครับ